สวัสดีครับ บ้านไร่ภักดีวิถีไทบ้านนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 15 สิงหาคม 2567 นะครับ มื้อนี้ก็มาอยู่สวนมันนะครับบ่ได้ หลังจากที่เงียบหายไปดนนะครับบ่ได้อัปเดตปานใดนะครับ บ่ค่อยมีเวลานะครับ มื้อนี้ ก็ขึ้นมาหักกิ่งมันนะครับ นี่กิ่งที่เราหักถิ่มนะครับ กิ่งมันหลายนะครับเราก็หักออกเลือกเอากิ่งสมบูรณ์ ปีนี้ผิดพลาดหลายเติบนะครับ ตอนฉีดยา ต้นมันตายนะครับ ฉีดถึงใบมัน ลำมันตาย มันก็เลยเกิดแหนงหลายนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง พื้นข้างล่างนะครับ ค่อนข้างหนา มัน3 เดือนนะครับ ลืมบอกไป วันที่ 20ก็ครบ3 เดือนเต็มนะครับ บางนี้แค่นี้บ่ค่อย ตายปานใดนะครับ เดี๋ยวพายางเบิ่งหม่องมันตายหลายนะครับ ว่าเราจะเลือกหักออกอย่างใดนะครับ นี่นะครับ ต้นที่มัน ถือยาฆ่าหญ้านะครับ ตั้งแต่น้อยๆนี่เป็นยอดหลักมันนะครับ นี่ขึ้นไป ถือยาฆ่าหญ้ามันก็เลยตาย หยุดชะงักไปเลยนะครับ เหลืองเบิดต้นเลย แล้วก็ผ่านมา2 เดือนนี่ มันขึ้นนะครับ มันก็จะเกิดแหนงใหม่นะครับหลายแห่ง แหนงหลักมันถ้ามันบ่ตายมันก็จะขึ้นเป็นลำสินะครับ ขึ้นเป็นลำไปเลย แต่นี่มันตาย เกิดแหนงใหม่อยู่6-7แหนงก็มีนะครับ แต่ปกติตามจริงมันมี2ลำอยู่แล้วนี่ อันนี้เขาเอาทิ้งเลยก็ได้นะครับหักทิ้งเลย แต่ว่าลำมันสมบูรณ์ใหญ่นะครับผมก็เลยจะเอาไว้อยู่ แต่ว่าเขาก็ต้อง เลือกนะครับ เลือกกิ่งข้างบนเลือกกิ่งหน่อยนะครับ อันดับแรกเอากิ่งหน่อยๆออกก่อนนะครับ หักออกเลยนะครับ กับกิ่งที่มันหนาๆนะครับนี่ มันเขามาหาหมูหนาๆอาจจะเอาไว้ต้นเดียวหรือ2ต้นก็ได้นะครับนี่ในกิ่งนี้ อาจจะเอาไว้ล่ำนะครับนี่เพื่อได้นะครับ เดี๋ยวล่ำบ่พอปลูก เลือกออก ก็จะเอาไว้ ตามหลักก็เอาไว้แค่ต้นละ3ลำนะครับ3กิ่ง แต่อันนี้มันตายหลายนะครับ เกิดมาหลายต้นนี้ก็6-7กิ่งนะครับ อันหน่อยหักออกนะครับหักออกก่อน เปิดให้มันโล่งก่อนนะครับ อันนี้ค่อยเลือก กิ่ง สูงนะครับมันจะหักง่าย อย่ามันหักอย่ามันฉีกง่ายเอาถิ่มเลยนะครับ อันนี้กิ่งขี้กันนะครับมันที เอาไว้3 4ก็ได้นะครับ แต่บอกเอาไว้เลยเดี๋ยวผมมีลำปลูกนะครับพี่หนา ต้องเลือกเอานะครับ มันผิดพลาดมาแล้วก็ แก้ไขเอานะครับผิดพลาดตอนฉีดยานะครับ ต้นนี้ก็ร้ายให้กัน 5-6 กิ่งนะครับ ตีออกเลยนะครับ เหลือไว้แค่หน่อยๆพอ เป็นเกือบเบิดสวนนะครับที่เป็นแนวนี้ ที่กิ่งหลายๆนะครับ ต้องได้เลือกเอาเบิดเลย นี่ครับกับประมาณนี้นะครับ นี่ดึง ออกให้เบิ้งซื้อนะครับเลือกวิธีเลือก ว่ามือนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ ได้3 ไร่แล้วเลือกออก ฝั่งนี้มันงามนะครับ ถ้าว่า ถือยาตายนี่มันจะลำใหญ่ๆนะครับ บางนี้มันบ่ตายก็สูง มัน8 ไร่นะครับปีนี้ ก็ถือว่างามกว่าปีกาย ข้างทางนี่งามแห้งนะครับ ข้างในก็ อาจจะบ่เสมอปานใดนะครับดินใหม่ มองดินงามดินบ่งามนะครับ แต่ว่าปลานี่งามอยู่ มันก็ค่อนข้างที่นะครับมันก็เลยสูง แต่ถ้าต้นมันบ่ตายมันก็ เป็นลำตรงใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้ก็ลงหัวแล้วนะครับ ซ้ำ2 นิ้วนะครับซ้ำปมือปตีน เข้าไปบ่ได้นะครับมันแนมบ่เห็น ก็ประมาณนี้นะครับ มาหากิ่งมันครับมื้อนี้เบิดมือ ครับฝากติดตามนะครับบ้านไร่ภักดีวิถีไทบ้านนะครับช่วงนี้ก็ จะอัปเดตเรื่องมันนะครับเดี๋ยวจะมา ใส่ปุ๋ยระเบิดหัวนะครับเดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังว่าใส่ สูตรใดแน่นะครับใส่จังใด แต่หมองขี้ลายเขาก็ขุดหลุม หยอด ปุ๋ยยูเรียสม15นะครับ ไอ้ระเบิดหัวก็อาจจะเป็นตัวถ่ายสูงนะครับเดี๋ยวเบิ่งก่อนได้สูตรใดนะครับ หากิ่งให้มันแล้วก่อน สำหรับมื้อนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวกลับเข้าบ้านก่อนนะครับค่ำแล้ว 5-6 โมงแล้วนะครับ 5 โมงแล้ว อย่าลืมฝากติดตามนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ ครับ สวัสดีครับ